กินมะม่วงครับมื้อนี้ ลูกใหญ่ๆเลย ลูกเกือบซ้ำ แม่ เกือบซ้ำหัวเลยครับเกือบเท่าหัวคนเลย เป็นมะม่วงอาทูนะฮะอาทูอีทูเขา สองลูกนี่ตกลูกละ สองลูกนี่รวมแล้วน้ำหนัก2 กิโล 4 ขีด มันหน่วยใหญ่ครับหน่วยใหญ่มากๆเลย ใหญ่ครับใหญ่แน่เนาะโอ้ยเบิ่งทีละ ลูกทองหัวเลยเว้ย กาบ่เคยกินหน่วยใหญ่ปานนี้ครับกัเขาว่าในกลุ่มของ การปลูกมะม่วงเนาะเขาก็ เชียร์ให้ปลูก ก็บ่รู้ว่ารสชาติเป็นไงเนาะ ก็สิมาซิมมื้อนี้ครับมาซิมเบิ่ง รสชาติมันเป็นจังได หน่วยใหญ่แต่แซ่บมันสุกคักเลยล่ะครับเนี่ย เบิ่งติล่ะ โอ้หอมครับหอมหอมอยู่ สุกคักแล้วก็หอม หน่วยงามๆเลยมื้อนี้ก็เลือกเอาหน่วยงามๆมา ตกลูกละโล 2 ขีดได้ เพราะว่าสองลูกนี่รวมแล้ว2 โล 4 ขีด เห็นหน่วยมันเป็นตาแซ่บครับ ผมก็เลือกเอาหน่วยสุกสุกคักๆแหละ นะ สิมาลองชิมเบิ่งว่ามันสิเป็นจังไดรสชาติมัน สุกจังซี่มันโอ้ยมันก็ เป็นตาหวานครับเนาะสุกจังซี่แหม นี่ล่ะ <laughs> เกือบซ้ำหัวเนาะ โอ้ ชิมลูกใดดีล่ะฮะ ชิมลูกใดชิมลูกใด เอามาลองชิมมึงครับว่ารสชาติมันสิเป็นจังได ขีดจังซี่เลยเนาะ โอ้ย ดูซิว่ารสชาติมันเป็นจังได หอมสิเลยล่ะบ่ได้ปอกก็คือ นั่งกินเลยล่ะไป โอ้หอมครับหอมหอมหอม หอมด้วยนะ อุ้ย หอมเลย นี่ครับเนื้อ หอมหอมครับจุ เนื้อมัน หอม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 มาลองซิมมึง หอมสิกินเลยนี่โอ้ รสชาติดีครับรสชาติดีหอม ออกหอมนะ สำหรับผมว่าผมออกหอมนะ ครับครับ แซ่บครับแซ่บ หอมดี น่าปลูกอยู่ เป็นพันธุ์หนึ่งอีกที่น่าปลูกครับ หอมดี เนื้อเยอะมาก คุ้มกับการปลูกอยู่คุ้มกับการกินเลยล่ะ หน่วยหนึ่งกัน มันน้อยแล้วเนื้อมันนะ แซ่บดีครับ แซ่บดีแซ่บดี รู้ว่าพันธุ์นี่ อาทูเนี่ยอาทูอีทูเนี่ย แซ่บดีครับ แต่รู้สึกชอบอยู่ ถูกใจอยู่ โอ้เนื้อเนาะ ครับขนาดเลย เนื้อเยอะครับลูกนั่นก็คุ้มลูกนี่ก็ตกโล2 ขีดเนาะ หวานหวานฉ่ำ หวานฉ่ำ ขอบคุณครับผม